แล้วนะคะ มาฟังอีกสักเพลงหนึ่งดีกว่าเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะลงเนาะ เอาไหมคะลองอีกสักเพลงหนึ่งเนาะอีกสักเพลงหนึ่งก็จะลงแล้วเนาะ นายเสรีบอกว่าสวัสดีครับคุณพาสุข สวัสดีนะครับนานเมืองเหนือก็สวัสดีจ้าบ๊ายบายนะคะนานเมืองเหนือนะคะ หัวใจกอดๆจ้าจากนายเสรีนะคะโชคดีนะคะนานเมืองเหนือโชคดีค่ะ มองภาพถ่ายพาใจคิดถึง เฝ้ารำพึงคิดถึงแต่เธอ มัน ในรักสม่ำเสมอ ยัง รักเธอไม่มีเสื่อมคลาย ไกลสุดไกล สุดโค้งขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้า รำพึงกับรวงข้าวหล่น บน อยู่กลางท้องนา ครวญกับสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง นายเสรีบอกว่าเดินทางดีๆโชคดีนะครับ คุณนานเมืองเหนือบ๊ายบายค่ะนายเสรีก็ตบมือนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ลังภาพจารึกอักษร เป็น บทกลอนรักอันหวานซึ้ง มีความรักมาให้ มีหัวใจมาฝาก หากว่าเธอต้องการเก็บรักษาเอาไว้ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะเพราะหัวใจดวงนี้ มีความรักเพราะหัวใจดวงนี้ มีความภักดีเพราะหัวใจดวงนี้ มีความจริงใจ บ้านหลังน้อยที่อยู่หลังสวน หอมอบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้ ฝากความรักและความห่วงใย ส่งมาให้เก็บไว้นะเธอ ขอบคุณนะคะ นายเสรีก็ตบมือตบมือนะคะ คุณอุดรก็บอกว่า ยิ้มสู้ๆนะคะ ยิ้มสู้ค่ะ ยิ้มสู้ส่งนะคะ ขอบคุณค่ะ นายเสรีบอกว่า อีสุดไกลสุดโค้งขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้ารำพึงถึงรวงข้าวหล่น ป่นอยู่กลางท้องนา ครวญตามสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ นายเสรีบอกว่า เพราะมากครับคนดี ขอบคุณค่ะ เกมแม่น้องสกอตบอกว่าหัวใจกดๆนะคะ ขอบคุณทุกท่าน